สบายดีและสวัสดีท่านผู้ชม ฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลของดอกจานในช่วงหน้าแล้งนี่ บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทย ก็มีคือกันหมด ดอกสีแดงเต็มต้นเลย จนแทบสิบ่มีฮอดใบเลยล่ะ ง่าจนสิหัก ดอกจานนี่โอ้ เหลียวไปเห็นสีแดงงามคักขนาดเลย
สบายดี มื้อนี้สิพาท่านผู้ชม มาเบิ่งดอกจานมื้อนี้ เพราะว่าทุ่งไร่ทุ่งนาเราจะเห็นดอกจานสีแดง ตอนนี้ก็อยู่ถึงต้นจานเดี๋ยวนี้ ขึ้นมางอยอยู่ถึงพี่ละ สีแดงเต็มต้นเลย อยู่นั่นก็มีต้นหนึ่ง ดอกจาน อยู่ในเมืองหรือว่าตามแคมถนนหนทาง เดี๋ยวนี้เพิ่นนิยมเอา ต้นดอกจานไปปลูก เพราะว่าเป็นดอก แดงสวยงาม ดกขนาดเลยบ่เนี่ย ผู้บางคนก็จะว่าเอาไปกินได้วะ เอา ดอกอ่อนไปต้มซุป เฮ็ดซุปกิน ดอกอ่อนไปนี่ ดอกจานกินได้ดอกจาน น้ำหวาน ซอกหาดอกไปดอกหนึ่งก่อน เอ้ย นี่ โอ้ยมันมืด มีน้ำหวานเต็มเลย ฝนตกเช้านี้เด้ หวานไป เฮ็ดเสียงนกฮ้องได้ จีกนี้ออก มีเสียงนกฮ้องตอบ พอกันในคลิปใหม่